หมูส้มโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด ขาอ่อน ขาอ่อนมะเขือ ยอดขานะครับมะเขือนี่คือ บรรยากาศ มะพร้าวอ่อน นะ คนภาคอีสานต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะ จังไป ใช้นิ้วโป้งกดลงปุ๊บ แต่ตอนปลาร้าน้ำ ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไปนะครับ ถ้าแค่กินเหมือนจ่าไว้อาจจะมีความสุขก็ได้ ทำเจียว อืม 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 ผักจิ้ม กินหรูอยู่ดีนะครับ เดี๋ยว อืม กะจำฮ่าฮ่า บับจำแก้วพริกปลาร้าตรงตวง โอ้ยคุณเยอะหน่อย หมูส้มหมูส้ม โอ้ นี่ มันติดหน่อย นิ้วโป้งนิ้วโป้งถ้ามีความสามารถต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะครับ ข้าวเหนียวท่าน ปลาลาตวงตวงนะ เดี๋ยวตอนปลาลาตวงตวงนะ มองเข้าปาก นะ ข้าวเหนียวท่าน ปลาลาตวงตวงนะ อืม ข้าวเหนียวท่าน ปลาลาตวงตวงนะ คนภาคอีสานต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะ จังไป ใช้นิ้วโป้งกดลงปุ๊บ แต่ตอนปลาร้าน้ำ คนภาคอีสานต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะ จังไป ใช้นิ้วโป้งกดลงปุ๊บ แต่ตอนปลาร้าน้ำ ตำเจียว ตำเจียวพริกไอ้สดสดปลาล่าตวงตวง ปลาทอด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่ไม่รู้จ่าไว้ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ กินหรูอยู่ดี หมูส้มโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด ขาอ่อน ขาอ่อนมะเขือ ยอดขานะครับมะเขือนี่คือ วิธีจับแจวนะ ปั้นปั้นปั้นถ้าจับมันสินี่มันบ่เตะ อืม เนี่ย เออ กินลุ
สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
แก่ข้าวจังเลย แก่ข้าว แก่ข้าวแก่ข้าว ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขเสมอไปนะครับ ถ้าแค่กินเหมือนจ่าไว้อาจจะมีความสุขก็ได้ ทำเจียว อืม ครับ โอ้อืม อืม อืม เนี่ย วิธีจับแจวนะ ปั้นปั้นปั้นถ้าจับมันสินี่มันบ่เตะ เดี๋ยวตอนปลาตรงตวงนะ มองเข้าปาก นะ ดอกคา รส อืม หมูต้ม จำฮ่าฮ่า บับจำแก้วพริกปลาร้าตรงตวง โอ้ยคุณจังหน่อย อืม เขาไม่
ทุ่งนาพาฝันสืบสานตำนาน
วิธีจับแจวนะ ปั้นปั้นปั้นถ้าจับมันสินี่มันบ่เตะ อืม เนี่ย เออ กินลุดอกคา รส อืม หมูต้ม อ่อนอ่อน อืม หมูต้ม ก็อยู่ดี ให้ว่าจะมีความสุขเสมอไป ต้องใส่นิ้วโป้ง
ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง
บรรยากาศ น้องพานอ่อน เนาะ อืม เนี่ย เออ กินหรูหมูส้มโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด ขาอ่อน ขาอ่อนมะเขือ ยอดขานะครับมะเขือนี่คือ
ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง
อืม เขาไม่
ทุ่งนาพาฝันสืบสานตำนาน
ผักจิ้ม กินหรูอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวหมูส้มโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด ขาอ่อน ขาอ่อนมะเขือ ยอดขานะครับมะเขือนี่คือ อ่อนอ่อน อืม หมูส้ม
สู่ สุขยั่งยืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูก
อืม เนี่ย เออ กินเลยอืม อืม อืม มันติดหน่อย นิ้วโป้งนิ้วโป้งถ้ามีความสามารถต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะครับแก่ข้าวจังเลย แก่ข้าว แก่ข้าวแก่ข้าว เดี๋ยวตอนปลาตรงตวงนะ มองเข้าปาก นะ อืม เขาไม่
ทุ่งนาพาฝันสืบสานตำนาน
อืม เขาไม่
ทุ่งนาพาฝันสืบสานตำนาน
ยังบ่ถึงพยาดำ บ่ ยังบ่ถึงพยาดำ บ่ วิธีจับแจวนะ ปั้นปั้นปั้นถ้าจับมันสินี่มันบ่เตะนิดหน่อยนี่โป่ง นี่โป่ง นี่ถ้าเขาจับนั้นบ่ติดใส่นี่โป่งที่ ใครมีความสามารถใส่นี่โป่งหลายๆนะ จับแจว
เอื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน
ดอกคา รส อืม หมูต้ม อ่าแก่ข้าว พอน้ำลายแตกน้ำลายแตก
เดินตามรอยพ่อ ผู้
มันติดหน่อย นิ้วโป้งนิ้วโป้งถ้ามีความสามารถต้องใช้นิ้วโป้งเป็นนะครับ
สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียรนำพาไป
ยังบ่ถึงเขาจะจำ